The Golden Spoon อี พี ที่ สิบสอง หลังจากที่จุนแทนั้นได้เข้ามอบตัวกับตำรวจนักข่าวพยายามลุมล้อมเขา เพื่อที่จะถามว่าเขาคือฆาตกรฆ่าประธานาจริงๆหรอ แต่เขาเองนั้นก็ไม่ได้ให้สัมภาษณ์กับนักข่าวใดๆ นางเอกนั้นก็มาที่โบสถ์เพื่อขอบคุณพระผู้เป็นเจ้าที่ทำให้คำอธิษฐานของเธอนั้นเป็นความจริง โดยที่รู้ว่าใครเป็นฆาตกรฆ่าพ่อของเธอและมันเองก็เข้าคุก และพระเอกเองก็ได้มาหานางเอกที่โบสถ์แห่งนี้ ทั้งนางเอกและพระเอกได้ปรับความเข้าใจกันเป็นอย่างดี ซึ่งช้อนนั้นได้เปิดตำราเกี่ยวกับช้อนทองที่พระเอกเขียนไว้ก่อนที่จะสลับร่าง เขาเองก็ได้ช้อนทองมาจากคุณยาย และภาพก็ย้อนกลับไปในวันที่คุณยายกับอีซึงชอนได้เจอกัน เมื่อเขาเห็นช้อนทองอยู่ที่ร้านคุณยายนั้น เขาก็เลยหยิบขึ้นมาถาม คุณยายครับ รู้จักฮวังแทยงหรืออีซึงชอนไหม ซึ่งคุณยายก็แถจนสีถลอกว่าไม่รู้จักหลอกใครกันนะ ในเมื่อเขาไม่ได้คำตอบจากคุณยายใดๆ เขาก็เลยถามว่าไอ้ช้อนทองเนี่ยมันสามารถเปลี่ยนพ่อเปลี่ยนแม่และเปลี่ยนชีวิตได้จริงๆใช่ไหมยาย งั้นละก็ถ้าเขาลองเปลี่ยนดูล่ะมันจะเป็นยังไง เมื่อซึงชอนนั้นมีโอกาสไปส่งอาหารแทนพ่อแม่ เขาเองก็เลยขอกินข้าวที่นั่นหนึ่งมื้อ ปรากฏว่าในขณะที่เขากินอยู่ช้อนทองก็ได้มีแสงกระพริบออกมา มันทำให้ตัวเขาเองยิ่งมั่นใจมากยิ่งขึ้น ว่าไอ้ช้อนทองเล่มนี้มันสามารถเปลี่ยนพ่อเปลี่ยนแม่ได้จริงๆก็ได้ตามที่สมุดจดบันทึกได้บันทึกไว้
ที่ประชุมคณะกรรมการโดชินไฮเทค พระเอกได้เสนอแนวความคิดว่าการแบ่งภาคส่วนนั้นเราจะได้ปกป้องผู้ถือหุ้นรายย่อย และการแยกภาคส่วนนี้ยังทำให้การลงทุนยั่งยืนด้วย เพราะฉะนั้นการลงทุนที่ยั่งยืนที่สุดก็คือการพิจารณาผู้ถือหุ้นรายใหม่เข้ามา และนี่คือเหตุผลที่เขาต้องแยกภาคส่วน ผู้ที่ถือหุ้นรายใหญ่ที่สุดนั่นก็ไม่ใช่ใครอื่น คือฮวังแทยงนั่นเอง และก็ไม่ได้เห็นด้วยกับแนวความคิดของพระเอกสักเท่าไหร่ เพราะจะทำให้บริษัทนั้นเกิดความเสี่ยง แต่ความหมายของฮวังแทยงจริงๆแล้วก็คืออำนาจในการบริหารของเขาจะลดน้อยลงทันที เมื่อประชุมเสร็จแล้วฮวังยองโดได้เรียกพระเอกเข้ามาพูดคุย ว่าให้บอกแผนของนายมาว่ามันคืออะไรกันแน่ เขาก็ได้ชี้แจงไปว่าการที่เขาจะแบ่งภาคส่วนอย่างนี้ เขาเองนั้นก็แค่อยากลดสัดส่วนหุ้นของจุนแทเท่านั้นเอง ถึงแม้จุนแทไม่อยู่แต่แม่ของจุนแทเองนั้นก็ยังมีอำนาจในผู้ถือหุ้นอยู่ ในกรณีที่บริษัทเข้าตลาดหลักทรัพย์แล้ว เขาเองก็อยากซื้อหุ้นนั้นไว้ทั้งหมด ฮวังยองโดเลยพูดกับลูกชายเขาว่าพูดง่ายๆก็คือเอาเงินฉันซื้อกิจการนั้นไว้ให้แกเหรอ พระเอกก็เลยบอกว่าสุดท้ายแล้วผลประโยชน์เหล่านั้นก็ต้องกลายเป็นของผมอยู่ดี ก็เพราะว่าพ่อเป็นพ่อของผมนี่ครับ ก่อนที่พระเอกจะเดินจากไปเขาได้บอกกับฮวังยองโดว่าเขารู้ว่าฮวังยองโดไปหาจุนแท และบอกให้จุนแทมอบตัวในคดีประธานาซะ เขาขอบคุณในการกระทำของพ่อครั้งนี้ที่เชื่อใจเขา ฮวังยองโดเลยบอกว่าไม่ต้องกังวล เพราะเขารู้อยู่แก่ใจว่าพระเอกนั้นไม่ฆ่าคนง่ายๆหรอก ซึ่งชอนเองนั้นได้มาแสดงความยินดีกับนางเอกที่จับฆาตกรฆ่าพ่อของเธอได้ แต่จู่ๆนั้นก็มีเสียงโทรศัพท์ของนางเอกดังขึ้น ปรากฏว่าในปฏิทินนั้นเธอได้บันทึกเอาไว้ว่าวันนี้เป็นวันเกิดของซึงชอนและเทยง เธอเลยถามซึงชอนว่าวันเกิดปีนี้เขาอยากได้อะไร ซึ่งชอนเลยบอกว่าช่วยลืมคำที่เขาพูดไปได้ไหมคำที่เขาเองสารภาพรักกับนางเอกและช่วยกลับมาเป็นเพื่อนกับเขาดังเดิมได้ไหมนางเอกเองก็ยินดีแบบนั้นแต่ถ้าว่าหลังจากที่ทั้งคู่แยกย้ายกันแล้วซึงชอนได้บอกกับตัวเองว่าช่วยรอฉันหน่อยนะนาจูฮีฉันเองนั้นจะเอาชีวิตของฉันคืนมาและที่สำคัญที่สุดฉันจะกลับมาสารภาพรักกับเธออีกครั้งจองกุงนั้นได้บอกกับยอจินว่าเมื่อไม่นานมานี้พ่อของเธอเองได้ไปหาฤกษ์ยามเกี่ยวกับงานของเธอกับแทยงแต่ทว่าร่างทรงกลับทักขึ้นมาว่ายอจินนั้นตายไปเมื่อสิบปีที่แล้วทำให้คำถามนี้ยอจินตกใจมากประธานโอหรือพ่อของยอจินเมื่อได้ยันจากร่างทรงมาแล้วเขาก็พยายามเต็มที่เพื่อที่จะได้ลูกเขยรวยและก็เอายันพวกนี้ไปใส่ไว้ใต้เตียงของลูกสาวแต่ทว่าก็ดันไปเจอภาพบางอย่างนั่นก็คือเด็กที่ชื่อนารากับพ่อของเธอในตอนนั้นยอจินก็มาพอดีพ่อของยอจินเองนั้นเขาก็รีบเอารูปพวกนี้ใส่ไว้ในกระเป๋าหลังแล้วก็บอกกับลูกสาวของเขาว่าวันนี้เขาเอายันมาให้ลูกสาวของเขาก็เพื่อที่จะไม่ให้มีอุปสรรคในด้านความรักของลูกสาวของเขากับฮวังแทยงจากนั้นเขาเองก็เดินออกไปซึ่งชอนนั้นก็ได้มาหาพระเอกและก็มาขอโทษพระเอกที่เขาเองนั้นเข้าใจผิดเกี่ยวกับเรื่องทฤษฎีของช้อนทองและก็ขอกลับมาเป็นเพื่อนกับพระเอกอีกครั้งหนึ่งแต่ถ้าว่าในตอนนี้เขาเขียนเว็บตูนเรื่องหนึ่งที่เขาเองนั้นชื่อแทยงแต่ส่วนพระเอกนั้นชื่ออีซึงชอนและได้ช้อนวิเศษเพื่อสลับร่างกันคิดว่าคงสนุกน่าดูกับเว็บตูนของเขาคำพูดของซึงชอนนั้นทำให้พระเอกถึงกับอึ้งเลยทีเดียวแต่พระเอกนั้นก็เนียนไปว่าถ้านายเขียนเสร็จแล้วนายก็เอามาให้ฉันดูด้วยนะเรื่องนี้เมื่อซึงชอนลงมาซึงชอนก็เห็นฮวังยงโดเขาก็เลยบอกว่าคนนั้นคงเป็นพ่อของฉันสินะทำไมนายต้องขโมยชีวิตฉันด้วยอีซึงชอนทางด้านพระเอกเองก็ได้ไปที่โบสถ์แต่ทว่าเขาเองก็ได้เห็นอะไรบางอย่างนั่นคือสิ่งที่เขากลัวที่สุดผีใช่ไหมนั่นน่ะแต่ทว่านั่นมันก็ไม่ใช่ผีกลายเป็นนางเอกนางเอกของเราเนี่ยก็เมาแอ๋เลยทีเดียวพระเอกก็เลยพานางเอกกลับบ้านช่วงระหว่างทางที่พระเอกกำลังไปส่งเธอกลับบ้านนางเอกเองก็รีบวิ่งไปที่ขยะเธอเห็นน้องแมวตัวหนึ่งซึ่งเป็นตุ๊กตาแล้วก็อ่อนโยนกับแมวมากโถทั้งนางเอกเมาเรือนได้ที่เลยทีเดียวพอกลับถึงบ้านปุ๊บนางเอกก็พร่ำพรรณนาถึงแต่อีซึงชอนว่าเธอเองน่ะชอบอีซึงชอนตั้งแต่แรกเห็นที่ร้านสะดวกซื้อวันนั้นพระเอกก็เลยบอกว่าทำไมไม่คบกันล่ะก็แต่งงานกันไปเลยสิจะได้จบๆไปเธอเลยบอกว่าเธอชอบอีซึงชอนในลุคนั้นมากกว่าเธอไม่ได้ชอบอีซึงชอนในลุคนี้ที่แสนดีซะเหลือเกินเหมือนกับคนละคนที่เขาแอบชอบแต่ในตอนนั้นเองนางเอกก็ผล็อยหลับไปทีนี้ก็ต้องเดือดร้อนพระเอกสิคะอุ้มเธอไปนอนที่เตียงแต่อย่างน้อยที่สุดในคืนนี้พระเอกก็ได้รับรู้ความรู้สึกของนางเอกว่าเธอแอบชอบเขามานานแล้วว่าเธอนั้นหลงรักพระเอกในขณะที่อีซึงชอนและครอบครัวกำลังกินข้าวกันอยู่นั้นพ่อก็ได้บอกว่าเนื้อที่มาจากบ้านแทยงเนี่ยแสนอร่อยที่สุด ทำให้อีซึงชอนที่กินข้าวอยู่นั้นก็ถึงกับจุกเพราะนั่นมันคือชีวิตของเขานี่นาแถมแม่ยังพูดด้วยว่าเนื้อเนี้ยมันแสนอร่อยลองกินดูนะลูกแล้วแม่ก็ตักเนื้อให้เต็มชามของอีซึงชอนเลยจนเขาอดรนทนไม่ไหวตวาดแม่ไปว่าทำไมต้องคีบเนื้อให้ผมกันนักกันหนาผมไม่ใช่เด็กแล้วนะเมื่อเขาเดินไปที่ห้องเขาเลยคิดขึ้นมาได้ว่าตั้งแต่นี้ต่อไปเขาจะกลับไปเป็นฮวังแทยงพระเอกเองก็ได้มาบอกหัวหน้าแม่บ้านว่าต่อไปนี้ถ้าอีซึงชอนมาที่นี่อย่าให้เขากินข้าวหรือกินน้ำสักแก้วของที่นี่ถ้าเกิดว่ามีใครให้กินแล้วก็รับรองเลยว่าเขาจะไม่เอาไว้แน่ทำเอาหัวหน้าแม่บ้านถึงกับงงกันเลยทีเดียวทางด้านแม่เลี้ยงของพระเอกเองเธอก็มานั่งคิดทบทวนในวันที่เธอไปหาจุนแทในเมื่อจุนแทไม่ได้ทำทำไมจุนแทต้องรับผิดชอบแต่จุนแทกลับตอบว่าเรื่องจริงเขาเป็นคนฆ่าประธานาเองแต่เธอก็ยังยืนยันว่าคำพูดที่จุนแทพูดนั้นเป็นคำพูดโกหกแทยงตั้งหากเป็นคนฆ่าแต่ในเวลานั้นเองหัวหน้าแม่บ้านก็ได้เดินมาบอกนายหญิงของบ้านถ้าอีซึงชอนมาที่บ้านแล้วขอกินข้าวหรือน้ำอย่าได้ให้เขากินข้าวหรือน้ำที่บ้านนี้เด็ดขาดแม่เลี้ยงของพระเอกเองก็เลยสงสัยสิคะว่าทำไมถึงเป็นแบบนี้หรือว่ามันมีอะไรกันแน่พระเอกเองนั้นก็ได้นำโทรศัพท์มาคืนกับนางเอกส่วนนางเอกก็คิดว่าโทรศัพท์นี้มันหายไปแล้วแต่เธอเองก็ไม่ลืมที่จะถามว่าทำไมพระเอกถึงไปที่โบสถ์พระเอกก็เลยบอกว่าก็นางเอกเองไม่ใช่หรอที่โทรไปให้ไปรอที่โบสถ์นางเอกนั้นก็เลยงงๆสิคะเพราะว่าเมื่อคืนเธอน่ะเมานี่นาพระเอกก็เลยพูดต่อไปว่าอายุปูนนี้แล้วยังฝังใจกับรักแรกอยู่นั่นแหละทำไมไม่หาผู้ชายดีๆสักคนแล้วแต่งงานไปซะโดยเฉพาะซึงชอนที่แสนดีกับเธอและคำพูดนี้เองทำให้นางเอกถึงกับโมโหแล้วเธอเองนั้นก็รีบเดินออกไปเอ๊ะนางเอกอ่อยหรือเปล่านะลืมโทรศัพท์กับสมุดโน้ตไว้อีกแล้วทางด้านนางเอกเองนั้นในขณะที่ลิฟต์กำลังจะปิดก็มีมือคนหนึ่งยื่นเข้ามานั่นก็ไม่ใช่ใครอื่นพระเอกของเรานี่เองนางเอกก็เลยคิดว่านี่คงจะมาง้อฉันละสินะแต่มันไม่ใช่อย่างนั้นสิคะพระเอกแค่เอาสมุดโน้ตกับโทรศัพท์มาคืนเธอเท่านั้นเองทำให้นางเอกถึงกับเสียเซลล์กันเลยทางด้านอีซึงชอนเองเขาก็มาขอกินข้าวที่บ้านแทยงแม่เลี้ยงของแทยงนั้นก็ต้อนรับอย่างดีและให้ข้าวเขากินในตอนนั้นเองฮวังยองโดก็ได้กลับมาแต่เขาเองก็ไม่ได้ว่าอะไรซึงชอนอยากกินข้าวที่บ้านนี้ก็กินไปสิเมื่อซึงชอนนั้นกินข้าวเสร็จแล้วเขาก็เลยขอตัวกลับแม่เลี้ยงของพระเอกนั้นก็เลยพูดกับฮวังยองโดไปว่าสองคนนี้เป็นเพื่อนกันแต่ก็ตลกดีนะคะไม่รู้จักโตห้ามกินข้าวกันอยู่เรื่อยส่วนเธอเองนั้นก็รังเกียจเด็กที่ชื่ออีซึงชอนมากทั้งจนทั้งหน้าขยะแขยงและเธอก็บอกว่าเธอรู้นิสัยของสามีดีที่สามีของเธอนั้นเลือกเด็กคนนั้นแทนที่จะเป็นจุนแท และคิดว่าเด็กที่ไร้ค่าคนนั้นจะมาสู้จุนแทของเธอได้ฮวังยงโดก็เลยพูดกับภรรยาของเขาไปว่าเขาน่ะบอกกับเธอแล้วว่าเธอต้องทำอะไรในฐานะแม่ของจุนแทเธอเองเลยสงบสติลงแล้วก็บอกกับสามีของเธอไปว่ามันก็ใช่สินะชะตากรรมของจุนแทมันอยู่ในมือของคุณนี่นาทางด้านพระเอกนั้นก็ได้รับโทรศัพท์จากเลขาจางว่าอีซึงชอนนั้นมากินข้าวที่บ้านในวันนี้ทำให้เขาเองนั้นต้องหาวิธีสกัดกั้นอีซึงชอนที่จะไม่ให้มากินข้าวที่บ้านหลังนี้เป็นครั้งที่สามแล้วมันมีวิธีไหนกันบ้างนะที่จะสกัดกั้นเขาได้ทางด้านพระเอกนั้นพยายามโทรหาซึงชอนแต่เขาก็ไม่รับสายส่วนซึงชอนนั้นก็ได้อยู่กับเพื่อนแล้วก็บอกไปว่าถ้าวันใดวันหนึ่งเขารวยขึ้นมาแล้วก็เพื่อนของเขานั้นจะได้ไม่ต้องมานั่งทำงานหนักแบบนี้อีกและเขาเองนั้นจะช่วยเหลือเพื่อนของเขาอย่างเต็มที่ทางด้านพระเอกนั้นเขาก็ได้โทรไปหาแม่ของอีซึงชอนและก็ไปหาที่บ้านแม่เองนั้นก็ต้อนรับอย่างดีด้วยการทำกับข้าวให้กินซึ่งในตอนที่เขารอที่แม่กำลังทำกับข้าวนั้นเขาเองก็ได้มองไปรอบๆและก็เริ่มสงสารความเป็นอยู่ของครอบครัวเขาแต่พระเอกเองนั้นก็แอบอิจฉาที่อีซึงชอนนั้นได้รับความรักจากครอบครัวของเขาในเวลาต่อมาอีซึงชอนได้กลับบ้านแล้วก็มาเจอพระเอกพระเอกก็เลยจะขอตัวกลับบ้านแต่ก็ไม่ลืมที่จะพูดกับอีซึงชอนไปว่าได้ยินข่าวว่านายไปกินข้าวที่บ้านฉันหรอก็น่าจะบอกกันก่อนนี่ไม่น่าเซอร์ไพรส์ไปเลยซึงชอนก็เลยบอกขอโทษกับพระเอกไปพระเอกก็เลยบอกกับอีซึงชอนไปว่าพรุ่งนี้ฉันว่างนายไปกินข้าวที่บ้านฉันสิฉันจะเตรียมอาหารไว้ให้นายอย่างดีเลยทางด้านนางเอกก็ได้รับโทรศัพท์จากเพื่อนสนิทของเธอเธอเองก็เลยมาหาจากนั้นเธอก็ลือๆคนๆแล้วก็ไม่เจอเงินสักบาทคุณป้าก็เลยบอกว่าแต่ก่อนเนี่ยเขาเป็นอดีตสมาชิกของคังนำเลยนะเพราะช้อนทองพารวยแท้ๆทำให้นางเอกถึงกับอึ้งว่าช้อนทองพารวยเนี่ยมันมีจริงหรอเพราะเธอก็ได้ยินคำนี้มาจากซึงชอนในวันนั้นซึงชอนเองนั้นก็ได้มาตามนัดของพระเอกและเขาก็ไม่ลืมที่จะหยิบช้อนทองขึ้นมากินด้วยพระเอกก็ยอมรับว่าเขาเองเนี่ยเคยใช้ช้อนทองนั้นเหมือนกันแต่ถ้าว่าซึงชอนแกไม่ห่วงพ่อห่วงแม่เลยหรอซึงชอนก็เลยพูดกลับไปว่านั่นมันคือพ่อแม่ของนายนะนายทิ้งพ่อแม่ของนายเองมาตั้งหากพระเอกก็เลยบอกต่อไปว่างั้นนายก็กินสินายจะได้เปลี่ยนแปลงกับฉันนายจะได้กลับมาเป็นฮวังแทยงอย่างเดิมฉันเองน่ะก็เตรียมใจไว้แล้วด้วยซึ่งชอนได้บอกกับพระเอกไปว่าตอนนี้นายคงใจจะขาดเลยสินะนายเองน่ะทำร้ายความไว้ใจของพ่อแม่ของนายนายก็คงกลัวละสิท่าว่าฉันเองเนี่ยจะใช้ช้อนทองจริงๆแต่ในตอนนั้นภาพในอดีตก็ได้ย้อนกลับมาว่าพระเอกของเรานั้นได้ทำการเปลี่ยนช้อนทองในวันที่เขาเองนั้นได้ไปที่บ้านของอีซึงชอนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองต่อให้อีซึงชอนกินข้าวที่บ้านครบสามมื้อเขาเองนั้นก็ไม่ได้กลับมาใช้ชีวิตอย่างฮวังแทยงแน่นอนแต่ถ้าว่าความคิดของพระเอกเองนั้นก็ไม่ได้ตรงความคิดกับอีซึงชอนมากนักเขาตัดสินใจที่จะไม่กินและวางช้อนทองลงจากนั้นเองเขาก็เดินจากไป พระเอกก็เลยเดินตามอีซึงชอนไปแล้วก็บอกว่าอะไรของนายวะอยู่ดีๆก็กลัวขึ้นมาเฉยๆกลับเข้าไปกินเดี๋ยวนี้เลยนะเว้ยทำไมไม่กินล่ะจะได้เป็นฮวังแทยงสักที จากนั้นพระเอกก็โมโหแล้วก็ต่อยซึงชอนไปอย่างจัง ซึงชอนเองก็ได้ต่อยสวนกลับและบอกกับพระเอกว่า รู้ไหมที่คนอย่างฉันไม่อยากกินก็เพราะว่าฉันเองจะไม่เลือกทิ้งพ่อแม่ที่ดีที่สุดของฉันไปเพื่อเงิน การมีความสุขที่ทอดทิ้งพ่อแม่ไปอย่างนั้นเหรอวะ ฉันไม่ต้องการ และเขาเองนั้นก็เดินจากไป และมันทิ้งกับคำถามที่ว่า คนอย่างเขาน่ะเลือกที่จะทิ้งพ่อแม่ที่รักเขาที่สุด แล้วหันมารักเงินแทน ยอจินเธอได้มาตามหาพระเอกที่ผับแห่งหนึ่ง เมื่อมาเจอพระเอก พระเอกของเราก็เลยเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นระหว่างเขากับอีซึงชอนให้ฟัง ว่าความจริงทั้งหมดแทยงตัวจริงได้รู้หมดแล้วถึงการสลับร่างกันด้วยอำนาจของช้อนทอง เกมนี้ตัวเขาก็เป็นผู้แพ้ เพราะอีซึงชอนได้พ่อแม่ที่แสนดีไป แต่เขาเองกลับเลือกเงิน ยอจินเองก็เลยปลอบใจพระเอกว่าสถานการณ์เนี้ยไม่ใช่พระเอกคนเดียวที่เจอ เธอเองนั้นก็เช่นเดียวกัน และทำให้คืนนี้มีฉากอันเร่าร้อนระหว่างพระเอกกับยอจิน แต่ถ้าว่าในตอนนั้นเขาก็ได้หยุดการกระทำของเขาลง แล้วก็รีบออกจากยอจินทันที ปล่อยให้เธอถึงกับงงอยู่ในห้องนั้น ทางด้านนางเอกเองก็นั่งคิดถึงเรื่องช้อนทองว่ามันจะจริงหรือเปล่า จนกระทั่งมาเจอกับพระเอกที่มารอเธออยู่ที่หน้าบ้าน พระเอกก็ได้วิ่งเข้ามาสวมกอดนางเอก และได้บอกกับเธอว่าฉันคิดถึงเธอ นางเอกนั้นได้เห็นสายตาของแทยงก็เลยคิดไปถึงอีซึงชอน แล้วก็ถามพระเอกไปว่านายคืออีซึงชอนใช่ไหม คำถามนั้นทำให้พระเอกถึงกับอึ้งแล้วก็ขอตัวกลับ และก็ปล่อยคำถามที่ค้างคาใจของนางเอกไว้อย่างนั้น ในงานวันเกิดของแทยงนั้นของหรูหราก็มาอีกเช่นเคย แต่ในสิ่งที่เซอร์ไพรส์มากกว่านั่นก็คืออีซึงชอนมาส่งอาหารที่บ้านของเขาทำให้เขาคิดถึงกฎข้อหนึ่งของคุณยายขึ้นมา นั่นก็คือหากคนที่สลับร่างกันนั้น ได้พบหน้าพ่อแม่ที่แท้จริงในงานวันเกิดของตัวเอง ผู้ที่สลับร่างกันนั้นจะเปลี่ยนขึ้นมาทันที และในตอนที่พระเอกกำลังจะดึงตัวซึงชอนไปนั้นฮวังยองโดเองก็ได้เข้ามาทักอีซึงชอนและพระเอก และมันก็เป็นจังหวะเดียวกันกับที่พ่อของอีซึงชอนเอาเครื่องเคียงมาเพิ่มเติม ว่าแต่ว่าเมื่อพ่อลูกสบตากันแล้วสถานการณ์จะเปลี่ยนไปไหม โปรดติดตามใน อี พี หน้านะคะ